สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะพามาชม โตโยต้า อัลตีส นะครับปี สองห้าห้าสี่ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก รุ่น G รุ่นท็อปนะครับผมนะฮะคันนี้ก็เดี๋ยวปรับราคาลงนะครับเหลือเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะสำหรับรถเก๋งนะครับคันนี้ก็จะเป็นนะฮะ ตัว หนึ่งจุดหก นะฮะเป็นเครื่อง Dual วี วี ที ไอ นะครับเป็นเกียร์ออโต้สภาพรถจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราพาชมรอบคันแล้วก็ในเรื่องของเครื่องนะฮะ แล้วคันนี้ก็สีสันนะครับอาจจะเคยเก็บสีเป็นบางชิ้นแต่พวกนี้ยังเป็นสีเดิมโรงงานหลังคาสวยนะครับผมภายในสวยฟิล์มสวยนะครับคอนโซลสวยนะครับผมนะฮะคันนี้ก็จะได้ นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับภายในสวยเบาะหนังแท้โรงงานมีตำหนิแค่เบาะคนขับฝั่งนู้นนะครับเป็นหนังแท้นะครับเบาะยังเป็นหนังแท้อยู่หลังคาฝ้าสะอาดสะอ้านคันนี้จดทะเบียนปีห้าสี่นะครับเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี หรือว่า อ่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นั่นเอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับผมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนหลายมือไม่ใช่แท็กซี่อย่างแน่นอนนะครับภาษีแปดร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับหน้าสิบแปด อ่ะนะครับไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเขาซื้อคันนี้เป็นรถที่ซื้อมือเดียวนะครับผมแล้วก็เป็นการซื้อสดด้วยไม่ผ่านไฟแนนซ์ลำดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นการซื้อผ่านไฟแนนซ์นะครับก็จะได้ลำดับที่สองแต่ก็ยังเป็นรถมือเดียวอยู่อย่างอย่างวันยังค่ำนะฮะคันนี้ก็มือเดียวเลยซื้อสดเลยนะครับผมนะฮะ รถสวยนะครับนะฮะ สภาพรถสวยเดิมบ้างนะครับผมนะฮะอาร์คเดิมๆทั้งหมดไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับนะฮะหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังนะครับราคาเบาๆเท่านั้นนะฮะวันนี้อ่ะรอฟังท้ายคลิปได้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวปรับราคานะฮะคันนี้ก็นี่ฮะได้ไฟฟ้าทั้งหมดเบาะยังเป็นเบาะหนังแท้รักษาง่ายนะครับเบาะหนังก็คือ เวลาเปื้อนน้ำเปื้อนอะไรเนี่ยมันสามารถเช็ดคราบออกได้เลยแต่ถ้าเป็นกำมะหยี่เราจะต้องใส่ใจหน่อยนะครับจะต้องได้เอาอะไรขัดเช็ดให้แห้งนะฮะเวลาเปื้อนแต่พวกนี้ก็คือทำความสะอาดง่ายนะครับ นี่ครับอาร์คเดิมทั้งหมดนะฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งหมดเลยนะฮะ ยางนะฮะเป็นแม็กซีดยางปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้นะครับผมนะฮะยางดีทั้งสี่เส้นเลยได้ดิสเบรกหน้าหลังนะครับได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส นะครับมีสปอยเลอร์มาให้นะครับเป็นตัว G นะครับคันนี้เซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีมาให้นะครับไฟท้ายเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับผมสีสันก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีริ้วรอยขูดขีดถ้าสังเกตดีๆจะเห็นนะครับแต่ถ้าไม่ได้สังเกตเท่าไหร่ก็ ไม่ค่อยเห็นนะฮะนี่เบาะจะมีตำหนิแค่คนขับตรงนี้นะครับผมนะฮะด้านข้างของเขาเท่านั้นเอง นะฮะ ส่วนนะครับด้านหลังน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับไม่ขยับทั้งสองฝั่งนะฮะ ก็ไม่เคยแกะทำสีแน่นอนไม่มีชนท้ายนะครับ เนี่ยอาร์คเดิมทั้งหมดนะครับนะฮะฝั่งนี้ก็เดิมทั้งหมดเช่นกันนะครับผม นะฮะยางอะไรมีพร้อมครบนะฮะแม่แรงประแจรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับย้ำว่ารถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะฮะคันนี้ก็ใช้ยี่สิบเก้าหนึ่งได้สำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะมันเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมนะฮะ ความเดิมฝั่งนี้บ้างนะครับ นะ โอเคนะครับผมนี่อาร์คเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่ชนไม่คว่ำอย่างแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ อ่านี่นะฮะฝั่งคนขับนี่ก็จะปรับพับกระจกมองข้างได้ปรับกระจกซ้ายขวาได้นะครับมีไฟตัดหมอกอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณในเรื่องของกุญแจรีโมทนะครับเวลาเขาทำงานปกติเขาก็จะกระพริบนะครับเวลาล็อกรถนะครับ แล้วก็ มีกุญแจกันขโมยด้านล่างให้อีกนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นสวิตช์ทั่วไปติดตั้งไม่ใช่แก๊สนะครับคันนี้ไม่เคยผ่านแก๊สแน่นอนคอนโซลสวยพวงมาลัยสวยพวงมาลัยยังเลี่ยมๆสวยๆอยู่เลยนะฮะ นะฮะแล้วก็ อาร์คนี่นะฮะเดิมทั้งหมดนะครับผมหาอยู่ไม่ผิดหวังนะฮะ ถ้าหาอยู่รีบเลยสำหรับคันนี้นะครับขับดีเกียร์ดีเกียร์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมนะ อันนี้ คันนี้เลขไมล์ของเขาอยู่แสนหกหมื่นนะครับผมนะฮะเลขไมล์แสนหกหมื่นเท่านั้นนะครับผมนะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะฮะมาชมนะมีตำหนิแค่สะเก็ดหินนิดหน่อยนะฮะแต่เขาเจ้าของรถเขาแต้มๆไว้นะครับกันสนิมที่จะขึ้นนะฮะ นี่นะครับห้องเครื่องเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับคันนี้ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับผมนะฮะแต่เป็น Duo วิ่งดีมากนะฮะถ้าไปเทียบกับรุ่น หนึ่งจุดหก เก่านะฮะจะวิ่งอืดตัวนี้วิ่งดีมากเครื่องยนต์ผมเทียบเทียบเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ สองพัน ได้เลยอัตราเร่งจะ ขับดีนะฮะอัตราเร่งแซงดีมากนะฮะนี่ฮะภายในห้องเครื่องนี่คือเดิมทั้งหมดนะครับนะเบ้าโช้คเดิมน็อตไม่แกะไม่ถอดนะครับคานหน้าเดิมๆทั้งหมดนะครับผมนะฮะเดิมๆนะครับ นะฮะเห็นไหมฮะเห็นอาร์คมันดูง่ายนะสำหรับรถเดิมนะครับมันดูไม่ยากเลยนะฮะ น็อตฝากระโปรงไม่แกะไม่ถอดเช่นกันนะครับผม นี่นะฮะ ฝากระโปรงเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะอันนี้ครับโตโยต้าชัดเจนเป็นกันความร้อนเดิมๆไม่มีแตะเลยสำหรับคันนี้นะครับผมไม่เคยติดแก๊สอย่างแน่นอนรับประกันให้เลยนะครับว่ารถไม่ผ่านการใช้งานแก๊สอย่างแน่นอน ฟิล์มสวยๆนะครับเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องยนต์กัน แอร์เย็นนะครับผมนะแอร์เย็นปกตินะครับผมนะฮะมาดูเครื่องยนต์คันนี้นะครับผม นะดูกำลังเครื่องยนต์นะครับ นี่ เครื่องยนต์ดีไม่ไอไม่พ่นอย่างแน่นอนถ้าถึงกับไอกับพ่นนะแสดงว่าเครื่องยนต์เบนซินนี้ถือว่าใช้งานหนักมากนะครับนะถ้าไม่ใช่แท็กซี่คงไม่มีขึ้นนะเสียงเครื่องไม่เพี้ยนวาล์วไม่เคกนะครับผมไม่ผ่านการติดแก๊สเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะอย่างเดียวใช้งานเบนซินอย่างเดียวไม่เคยผ่านแก๊สใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น จี แอล พี จี คันนี้ไม่เคยผ่านอย่างแน่นอนนะฮะระบบระบายความร้อนนะฮะรอแอร์ทำงานปุ๊บนะฮะเราสตาร์ทแรกๆแล้วก็เปิดได้เลยนะครับผม น้ำวนดีสังเกตน้ำนะน้ำหมุนวนดี ฟองอากาศไม่ขึ้นนะครับไม่ปุดๆนะครับผมนะประมาณนี้นะฮะ อ่ะโอเคขออนุญาตเอาฝากระโปรงลงนะครับผมนะฮะ นี่นะฮะแบตดี้นะครับผมนะสำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถมาดูรถได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับนะผมก็จะอยู่เส้นถนนนะครับเส้นถนนท่าพระโกสุมนะครับนะห่างจากถนนมิตรภาพฝั่งนี้นะครับผมอยู่ที่สี่กิโลนะฮะหรือห่างจากปั๊มปตทประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะหรือนะฮะถ้าจะมาง่ายก็พิมพ์นะฮะใน Google Map ว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะฮะก็มาถึงที่ได้เลยนะครับผมนะฮะเราของเราก็จะเป็นยังเป็นอำเภอเมืองนะครับแต่มันเป็นขึ้นขึ้นตำบลท่าพระของขอนแก่นนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ สนใจคันนี้เอาไปราคานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทฟรีเปลี่ยนของเหลวกับน้ำมันเครื่องมีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ให้นะครับผมนะฮะแถมน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเกียร์ให้แต่ลูกค้าต้องมารับเองนะครับผมนะราคานี้ลูกค้าต้องมารับเอง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะภาษีก็ปีหน้ามีนาปีหน้านะครับผมยังไม่ขาดนะครับสำหรับคันนี้นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสนใจนะฮะสามารถโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไลน์นะฮะให้ท่านค้นหาเพื่อนเพิ่มเพื่อนแล้วติ๊กคำว่า ไอ ดี ด้วยนะครับใส่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับถ้าเข้าถูกก็จะขึ้นว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นที่ทักมาได้เลยนะครับนะผมรอตอบตลอดนะครับไม่งั้นก็ถ้าเอาเร็วก็โทรนะครับโทรมาได้เลยนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะคันนี้ มือเดียวป้ายแดงได้ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะราคานี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับไม่เคยติดแก๊สด้วย ห หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้รับประกันเครื่องหนึ่งเดือนรับประกันเกียร์หนึ่งเดือนรับประกันการโอนย้ายให้นะครับผมนะฮะสนใจยังไงมาได้นี่เห็นไหมฮะห่างจากปตทสองร้อยเมตรตรงข้ามเยื้องๆกันนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะฮะขอบคุณครับผม